อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเดอะมอชเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมจะมาสอน ท่านผู้ชมกระโดดต่อบล็อกนะ โอเค ก็คือการกระโดดต่อบล็อก ก็ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้เป็นน่ะเป้านะเป้านะเป้านะ Speed Control อะโอเคเราไปดูกันตั้งค่าของผมกันก่อนนะ โอเคครับ เข้า setting ไปเลย อืมไอพวกแรกดิ ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก โอเค เมาส์กับคีย์บอร์ดไม่ได้ใช้ จอยไม่ได้ใช้ครับ มาดูที่ชาร์จกันครับผม Sensitivity ผมใช้เป็น สิบเจ็ดนะฮะ auto jump นี้ผมจะเปิดไว้ไง ไม่เปิดนะ เปิดเปิดไว้ ไอตัวนี้ก็จะเป็นไอที่มันเป็นขาวๆอืมถ้าเกิดเราใช้เป็นเป้าวงกลมนะ Speed Control ก็คือตัวนี้ฮะ ไอเป้าบวกนะ ถ้าเราปิดจะเป็นวงกลม เปิดจะเป็นบวก ผมต้องใช้ อันนี้ปิดไปเลย อืม อันนี้ อันนี้ก็แต่ท่านผู้ชมนะครับว่าสามตัวเนี้ยหนึ่ง สอง สามเนี่ย จะเปิดไหม แต่ผมขอปิดมันแหลก โอเค ให้เราตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ให้เรากดเปิดนี่นะ Pocket ที่ผมใช้เป็น Pocket นะ เอฟ โอ วี ตอนแรกเขาจะปรับมาให้อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบมั้ง แต่ผมจะใช้เป็นร้อยสิบ ใช้หกก็พอแล้ว โอเคนะ ก็เราไปดูกันต่อนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วท่านกระโดดก็ เนี่ยฮะ แต่ก่อนอื่นท่านต้องเนี่ยฝึกต่อบล็อกสามบล็อกรัวก่อน สามสี่บล็อกอะ โอเค มันจะช่วยฝึกท่านต่อบล็อกเร็วนะ โอเค เนี่ยฮะ ฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าเกินไม่เป็นไร ถ้าเกินถือว่าดี จะตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ นี่ฮะ ฝึกไปเรื่อยๆ ก็ท่านผู้ชมก็ฝึกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อบล็อกกันดีกว่า ก็นี่ฮะ ประมาณนี้ ท่านสามารถต่อเกินบล็อกนึงได้นะ แต่ผมก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ ผมเพิ่งฝึก นี่ประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดต่อในคอมมันจะง่ายกว่านี้นะ เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ ไอการต่อบล็อกสามบล็อกเนี่ย มันช่วยเวลาเล่น เวลาเล่นฟรีๆเมื่อไหร่อะ พวกบิวอันคอร์สบิวยูซีอ่ะ มันจะมีบล็อกให้ใช่ปะ เราสามารถใช้อย่างนี้ได้ เนี่ยหลังกันต่อสู้ แต่เราเล่นบิวยูที่ผมจะใช้นี่มากกว่า วงกลม แป้นวงกลมก็ใช้ได้นะ แต่ผมไม่ค่อยถนัดแป้นวงกลม ก็มาสอนอันนี้ก่อน ให้รู้ trick กันก่อน แต่ผมก็ไม่ได้โหดมากอะ